สวัสดีครับกลับมาพบกับครูอีกแล้วนะครับกับ Wested TV วันนี้เนี่ยก่อนที่จะเข้าเนื้อหาต้องพูดคำนี้ก่อนเลยครับว่าคลิปนี้มีสาระ ใช่ครับวันนี้สาระเน้นๆเลย เราจะมาพูดถึงเคมีของเจลล้างมือแชร์สิ่งนี้ไง หรือบางคนครับอาจจะชอบใช้อีกแบบนึงแชร์อันนี้เป็นแบบสเปรย์นะครับสองตัวนี้ครับไม่ว่าจะเป็นแบบเจลหรือแบบสเปรย์ทำงานเหมือนกัน คือใช้ในการฆ่าเชื้อแบคทีเรียฆ่าพวกไวรัส ก่อนอื่นเราจะต้องมาทำความเข้าใจก่อนว่าในเจลล้างมือเนี่ยมันมีส่วนผสมอะไรบ้าง ส่วนผสมหลักๆของเจลล้างมือแบบนี้ก็คือแอลกอฮอล์เราจึงเรียกว่าเป็น alcohol based sanitizer ถ้าคุณต้องการให้ประสิทธิภาพการฆ่าแบคทีเรียสูง คุณจะต้องมีปริมาณแอลกอฮอล์อยู่ที่ความเข้มข้นประมาณ 70%แล้ว 70% มันคืออะไรวะ เรามาดูกันว่า 70% แอลกอฮอล์ 70% มันคืออะไร แอลกอฮอล์ 70% นะครับ มันเป็นคำพูดย่อๆ คำพูดจริงของมันคือแอลกอฮอล์ 70% โดยปริมาตรหรือว่า 70% volume by volume หมายถึงอะไร หมายถึงว่าถ้านักเรียนตักไอเนี้ยมา 100 มิลลิลิตร นักเรียนจะได้แอลกอฮอล์มาจริงๆ แค่ 70 มิลลิลิตร ฉะนั้นในขวดนี้จริงๆซื้อมานักเรียนจะได้ 200 มิลลิลิตร ดังนั้นแล้วเนี่ย ถ้าเขาบอกว่าความเข้มข้น 70% ซื้อมา 200 มิลลิลิตร ได้แอลกอฮอล์กี่มิลลิลิตร 140 ถูกไหมครับ เทียบบัญญัติไตรยางศ์ง่ายๆเลย อันนี้คือความหมายของ 70% แอลกอฮอล์ ฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าความเข้มข้นมันต่ำกว่านี้เนี่ยถามว่าฆ่าแบคทีเรียได้ไหมฆ่าได้ แต่ประสิทธิภาพการฆ่าแบคทีเรียมันจะลดต่ำลง อีกอย่างหนึ่งถ้าปริมาณแอลกอฮอล์ต่ำหมายถึงว่ามีสารอื่นเจือปนอยู่เยอะ มันก็ระเหยช้า มันก็จะเหนอะหนะคราวนี้เรามาดูต่อครับ ปกติแล้ว hand sanitizer ที่เป็น alcohol base เนี่ยจะอยู่ระหว่าง 70 หรือ 75 เนี่ยพอดีแล้วนะครับสำหรับการใช้งาน และอีก 30 หรือว่า 25%ที่เหลือคืออะไร ก็คือจำพวกน้ำหรือว่าพวกสารให้ความชุ่มชื่น หรือว่าสารปรุงแต่งอื่นๆที่เขาใส่เข้าไป รวมกันแล้วก็จะได้ครบ 100%โดยที่จะต้องมีแอลกอฮอล์อยู่ 70%วิธีการทำงานของแอลกอฮอล์มันไปทำยังไง มันถึงสามารถฆ่าแบคทีเรียได้นั่นไงครับแอลกอฮอล์ปกติแอลกอฮอล์ที่เราใช้ในเจลล้างมือเนี่ยก็จะเป็นแอลกอฮอล์ที่เป็นเอทิลแอลกอฮอล์หรือว่าเอทานอลครับก็คือแอลกอฮอล์อันเดียวกันกับที่อยู่ในเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่เราชอบดื่มกันเนี่ยแหละครับเมาเป็นหมาก็เอทานอลนี่แหละครับเอทานอลนี่แหละมันมีความสามารถในการละลายได้ดีในน้ำรวมไปถึงมันสามารถเข้าไปแทรกตัวอยู่ใน cell membrane ของพวกแบคทีเรียได้พอมันเข้าไปแทรกตัวอยู่ใน cell membrane แล้วเนี่ยมันก็จะทำให้ cell membrane ของแบคทีเรียเนี่ยถูกละลายออกไปพร้อมกับแอลกอฮอล์มันก็จะทำให้ cell membrane ของแบคทีเรียแตกออกพอแตกออกแบคทีเรียก็ตาย พูดง่ายๆ ถ้ามองลูกโป่งหนึ่งลูกโป่งเป็นแบคทีเรีย แอลกอฮอล์ทำหน้าที่เหมือนเข็มครับไปจิ้มเปาะลูกโป่งแตกจบ นี่คือการทำงานของแอลกอฮอล์ ฉะนั้นแล้วเนี่ยความเข้มข้นที่มากพอมันก็จะสามารถฆ่าแบคทีเรียได้ทั้งหมด โอเค คราวนี้มันมักจะมี ความเข้าใจที่ผิดพลาดเกี่ยวกับแอลกอฮอล์ครับ มันเคยมีข่าวหนึ่งที่แชร์มาบอกว่าแอลกอฮอล์ที่สามารถฆ่าแบคทีเรียได้ต้องมีความเข้มข้นอย่างต่ำ 70% ถ้าอย่างนั้นแล้วเนี่ยเราก็เอาเหล้าขาวที่มีความเข้มข้น 40% หรือว่าเหล้าขาว 40 ดีกรีเนี่ยรวมข้าวบ้านเราเนี่ย2ขวดเทรวมกันก็จะได้ความเข้มข้น 80% เพราะว่า 40 บวก 40 เป็น 80 อันนี้ครับคือความผิดพลาดอย่างมหันต์นะครับนักเรียนมองอย่างนี้ครับเหล้าขาว 40 ดีกรีหมายถึงอะไรก็คือ 40% นั่นหมายถึงว่าถ้าครูเอาเหล้าขาวมาปริมาณ 100 มิลลิลิตรจะมีแอลกอฮอล์อยู่เท่าไหร่ 40 ถ้าครูเอามา 2 ขวดเอาเทรวมกันขวดละ 100 มิลลิลิตรก็จะแปลว่าขวดนี้ 100 อีกขวดนึงก็ 100 รวมกันก็จะได้ 200 มิลลิลิตร ถามกลับ 200 มิลลิลิตรมีปริมาณแอลกอฮอล์อยู่จริงเท่าไหร่ 40 บวก 40 ก็คือ 80 นั่นหมายถึงว่านักเรียนมี เหล้าขาวที่เอามาเนี่ย 200 มิลลิลิตรโดยที่ 200 มิลลิลิตรนั้นมีแอลกอฮอล์อยู่ 80 มิลลิลิตร คราวนี้ทำให้เป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือทำให้เต็มร้อย 200 ลดมาเหลือ 100 ลดลง ครึ่งหนึ่งดังนั้น 80 ก็ต้องลดมาครึ่งหนึ่งก็เหลือ 40% you know มันก็ได้แค่ 40 อย่าคิดว่าโอ้เอา 40 มาเทกับ 40 แล้วกลายเป็น 80 ไม่ใช่นะครับ วิชาเคมีจึงจำเป็นมากๆนะครับ <laughs> สำหรับการใช้ชีวิตโอเค อันนี้คือเคมีของเจลล้างมือครับ ทีนี้เจลล้างมือเนี่ยหลายๆ คนบอกว่าโอ้หาซื้อได้ยากแล้วทุกวันนี้เราสามารถทำได้เองง่ายๆ ขอพูดถึงอันที่ง่ายก่อนก็คือตัวนี้ครับ ในรูปแบบที่เป็นสเปรย์ แบบนี้ใช้งานง่ายปึ๊บปึ๊บปึ๊บฉีดแล้วก็ ถูถูถูเพื่อทำความสะอาดได้เลย แบบนี้ครับ วิธีการคือนักเรียนก็แค่ไปเอาแอลกอฮอล์เข้มข้น ปกติแล้วแอลกอฮอล์เข้มข้นจะถูกขายอยู่ที่ประมาณ 95% absolute alcohol นักเรียนก็มาคำนวณให้เรียบร้อยว่า ถ้าฉันต้องการปริมาตรเท่านี้ ฉันจะต้องตวงแอลกอฮอล์ที่เป็นความเข้มข้น 95%เนี่ยมาเท่าไหร่ หลังจากนั้นนักเรียนก็แค่มาเป็นอะไร เติมน้ำใส่หรือไม่ก็เติมพวกสารให้ความชุ่มชื้นที่เป็นพวกกลีเซอรีนหรือไม่ก็เติมอะไรนะอะโลเวล่าเจลเข้าไปแค่นั้นก็ได้ใช้ได้แล้ว แบบนี้ ถ้านักเรียนไม่เติมพวกกลีเซอรีนหรือสารให้ความชุ่มชื้นเข้าไปถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้ครับ แต่มือมันจะแห้งมากแค่นั้นเอง เขาจึงต้องมีการเติมสารให้ความชุ่มชื้นเข้าไป หรือถ้าเป็นแบบนี้ครับเป็นแบบเจล อันนี้ส่วนผสมจะเยอะขึ้นมาหน่อย แต่โดยหลักแล้วก็ต้องมีแอลกอฮอล์อยู่ในนี้ 70%ส่วนที่เหลือเป็นสารทำให้ขึ้นรูปเจล สารให้ความชุ่มชื้น สารปรับ pH แบบนี้ก็สะดวกใช้ในรูปแบบที่ต่างๆกันไปชอบแบบไหนก็เลือกใช้แบบนั้นครับใช้ได้หมด การทำงานของมันเหมือนกันหมดเลยโอเค มาถึงตอนนี้นะอยากจะบอกว่าสิ่งที่สำคัญมากๆในการใช้ชีวิตช่วงนี้คือแอลกอฮอล์ครับเพราะเราสามารถ infect ได้จากการจับโน่นจับนี่แล้วมาจับหน้าแล้วมันก็เข้าไปทางรูทวารและนั้นการล้างมืออย่างสม่ำเสมอ ร่วมกับการใช้ hand sanitizer ที่มีประสิทธิภาพมันก็จะช่วยยับยั้งการแพร่ระบาดของโควิด-19 ได้ สู้ๆนะครับเราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันใครที่ว่างเว้นจากการสวดมนต์ก็ลองมานั่งทำเจลล้างมือดูนะครับสวดมนต์ดีครับสวดมนต์อยู่ในบ้านไงก็คือไม่ได้ออกไปพบใครไงก็ไม่ได้เพิ่มการแพร่เชื้อสู้ๆนะครับสู้ๆไปด้วยกันเราจะผ่านจุดนี้ไปด้วยกันสำหรับวันนี้สวัสดีครับ จบเหมือนประกาศข่าวเลย